นี่เด้ไปนี่นะนี่ทงเฮ็ดหยังนะฮะหันมาพี่ป้าตัวมันกำลังใส่นะให้ผู้สาวเพิ่นให้น้องสาวเพิ่นนะ
น้องสาว
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
น้องสาวเออได้น้องมาได้ใส่นะบ่ได้น้องมาใหม่บ่เอาย่างได้ไหมเธอ
มันคือไปซื้อให้ต้นหาก่อนจ้ะ
โอ้โหพอดีมาเจอไอ้ทางน้องทงเพิ่นกับน้องแหล่แล้วก็ซื้อได้ก็เจ้าหาซื้อได้ก็เจ้ามาสาวสาวสาวยังก็สาวสาวหรือสาวสา
เขาคือเขาตั้งคนอ้วนเขา
อ๋อตั้งชื่อให้ไหมว่าอ้วนว่าไปเขาบ่ได้อ้วนปานนั้น
อ้วนแล้ว
พี่อ้วนอยู่พี่
รอดอันนั้นรอดอันนี้
เนาะ
และ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องพอดีเห็นทางเป็นซ้ำคนย่างเข้ามาในปากเลยย่างน้ำก้นเพิ่นได้นี่ <laughs> จากสิพากันไปใส่สุจ้าสิพากันไปใส่นี่หาหน่อไม้คือว่าหมู่บ้านซื้อนี่กะแกงเมื่อคือว่าโทรหาเอื้อยให้เอื้อยมากินแกงหน่อไม้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นโทรหาสลาว่ามากินแกงหน่อไม้เด้อล่ะว่าแต่สลาบ่ได้มานะมันเดึกแล้วก็ฝนก็ตกนั่งอยู่เนาะสลาไปเฝ้าสวนหมากลำไยโอ้แหละเป็นโอ้ย่างไว้นี่เนาะค่ะก็ไม้ลายบ่อยู่นี่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
นี่บอก
บ่ลงทง
อ้าดุน
เฮ็ดหยังเด้เนาะ
เฮ็ดปัวได้ดอกเดียวนะ
บ่ละดอก
นุ่นเห็ดหัวหักเลย
ยัง เฮ็ดปวกมันยังออกบ่ละดอก
ไปหอมเลย
ขี้ที่แท้เฮ็ดปวกนี่กะ
อืมเอามันจับเอาคู่เจ้าของหา
เฮ้ยเฮ้ย อันแหละแหละโตยังวะน่ะ
ใจ
เป็นตาอยู่เลยเฮ้ยคือคืองูว่ะ
ตัวนะ
ใจ
เพื่อสิเห็นดอกหนึ่งเป็นของธรรมดาเด้อเพื่อไม่รู้มันสีเดียวก็ไม่มาเห็นอันน่ะเห็นแล้วก็สิบ่เห็นอีกแล้วเด้มันเข้ามาใกล้ๆแล้วบ่อยากเห็นเลยเด้
เนี่ยดอกดอกง่ายนะนั่นน่ะ
นี่ใช่
ไอ้บ่แม่ใจดอกง่ายนะงามบ่
โอ้ยยุงยุงมันมึนๆเนาะเห็นนี่เนาะมันนี่ก็มากับเขาน้องทงพอดีมามาเจอผู้คนสิไปหาหน่อไม้ก็เลยแล่นน้ำก้นเขา <laughs> ปกติก็ไปผู้เดียว อืมยุงปอตัว หลายเลย หาก็ได้ดอกเดียวทางเฮา <laughs> เพื่อสิเห็นบ่แม่นของง่าย ได้ได้ไล่บ่แหละ หากับเขามาเนาะ เด้อเดี๋ยวทำหาอยู่หากินเด้อหาเฮ็ดให้พ่อเฮ็ดหาให้พ่อหน่อไม้ ให้ได้ในอยู่ในกินได้ ฝนตกซะเนาะ
โตก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเด้อ
เออหาอยู่หากินเถอะ หาอยู่แล้วยังบ่พอยังหากินพร้อม <laughs> ยุงกับบักหลายหนึ่งฝนตกแบบนี้ก็เต็ก ยุงหลายได้อผมไปหน่อยฝนตกแบบเนี้ย ขนาดฝนบ่ตกยุงยังบักหลายหนึ่ง มื้อนี้ก็เบิ่งไผเบิ่งมันเด้อระวังยุงหามเด้อ เออสรุปสลานี่เห็นแต่ดอกเดียวนั่นแหละเนาะ เจ้าอะไรก็เฮิรนหาแต่นู่นนู่น อยู่แถวนั่นแหละ นนบ่แม่นพ่อให้ปวกหรอบ่ จะมาปากบ่ติง ทางนั้นบ่แม่นพ่อให้ปวกหรอบ่ เนาะพ่อแม่เนาะป๋อฝนตกแทบตกว่า น้องทงก็ไปหาอีกหม่องหนึงแยกไผแยกมันนะตอนนี้ พากันเดินหากันแถวๆเดี๋ยว ยุงไรเลย เห็ดขม เฮ้ยถือกล้อง หากได้สี่ห้าดอก ได้สี่ห้าดอกนึง มันเปื้อนมันเปื้อนเพราะมันมันเอือดฝนตก เออเอาได้ ลงได้ เนาะนี่จ้ะ แบบว่ามันมัน มันเอือดแล้วก็มันหกพร้อมนะ ใหญ่แล้วก็มีหักก็ขึ้นก็มีเนาะ แต่ที่ไหนๆป้าตัวยุงกัดแสบไปเลย มาพี่ เอิญหันลงทง ก็โดนยุงลายเลย แสบไปเลย ท้องท้อง หู้ยดอกว่ามีแฟนไม่ต้องกันนั่นก็ได้อิจฉา เอื้ออิจฉาท้องเอื้ออิจฉาอย่าพากันห่วงกันหลายห่วงกันหลาย บอกท้องเด้อเมื่อกันเด้อ อ่ะสบายดีเด้อ เมื่อกัน ทึกทึกทึก ทางสลากกันเนี่ยก่อนเพราะว่าพวกคนไปหาน้ำใหม่ต่อ เนาะ โอ้ เราสามคนก็ได้หลายเติบ เป็นอยากกินแกงหน่อไม้ สามโมงเลยเนาะ โอเคทางเขาก็สิได้กลับก่อนนะพี่น้อย โดย ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วบัดนี้ก็ ให้พอพอคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ กำลังใจให้เด้อทางเขาบ่เสียงและก็ มัสกุสุคนทีมงานสายบุญนั่นแหละ ขอให้ดีมีแห้ง บ่ว่าที่เจออุปสรรคใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ โดย แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณ ทลากตากะหาหาเฮ็ดไปพร้อม ขอขอบคุณขอบคุณทาง แม่คำเนาะ ที่ว่า ได้สดซอยเข้ามา พอให้สลาได้แบบว่าลืมตาอ้าปากอีกครั้งหนึ่งฮะเนาะพ่อพี่น้องโดย คือแบบว่า เป็นแสงสว่างนำทางให้สลาได้ รู้สึกว่าตัวเองก็ยัง เอ้ยจะสิว่าเนี่ยสลาก็ว่าบ่ถึงเนาะโดยก็ อธิบายบ่ถึงค่ะพ่อพี่น้อง